มันต้องแบบนี้แหละครับ นายกรัฐมนตรี นายกสั่งดำเนินการศึกษาแนวทางปรับเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุ จากเดิมที่เคยได้ หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย หนึ่งพัน นะครับ เพราะว่าซึ่งจากเดิมเนี่ยถ้าใครที่เคยได้รับเบี้ยผู้สูงอายุอยู่แล้วเนี่ยจะได้ประจำอยู่แล้วนะครับ อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ จะได้ หกร้อย บาททุกคนนะครับผม แล้วก็ใครที่มีอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป จะได้ เจ็ดร้อย บาททุกคนนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีอายุ แปด อ่ะ แปดสิบ ปีขึ้นไป จะได้ แปดร้อย บาททุกคนนะครับ และที่สำคัญใครมีอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป ได้รับเดือนละ หนึ่งพัน อันนี้เป็นข้อมูลเดิมนะครับ ซึ่งจ่ายเป็นปัจจุบันอยู่แล้วนะครับ และวันที่ สิบสี่ นะครับ นายกก็ได้มีการสั่งการนะครับผม ให้รัฐบาลเนี่ยไปดำเนินการศึกษาแนวทางปรับเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มนะครับ จากของเดิมเนี่ยที่เคยได้กันอยู่แล้วก็ยังได้ปกติอยู่นะครับผม ก็มีการประชุมครม.เกี่ยวข้องกับข้อสั่งการกับมติสำคัญต่างๆนะครับ วันนี้ก็สรุปมาให้ฟังเลยหนึ่งข้อนะครับผม เรื่องการศึกษาปรับแนวทางเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุ เน้นว่าเป็นแนวทางยังไม่มีรายละเอียดยังไม่อนุมัติ และต้องเดินหน้าทำโครงการนี้ให้เกิดขึ้นก่อนนะครับ แล้วเราจะมาอัปเดตอีกทีนึงว่าจะมีการปรับแนวทางเป็นยังไงและได้กันเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ ก็ขอถามพ่อแม่พี่น้องนะครับผมว่าทุกวันเนี้ยเบี้ยผู้สูงอายุที่นายกหรือว่ารัฐบาลเขาจัดให้เนี่ยพอใช้ไหมครับสำหรับผู้สูงอายุนะครับผม อย่างเช่นคนอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยได้เดือนละเจ็ดร้อยเนี่ยพอใช้หรือไม่นะครับ ก็ช่วยกันเม้นใต้คลิปนะครับ อยากได้เท่าไหร่ช่วยกันเม้นนะครับ เผื่อคนในรัฐบาลผ่านมาเห็น เราจะได้ช่วยกันเม้นและให้เขารู้ว่าอันนี้คือความต้องการจากประชาชนจริงๆนะครับ ก็ขอเน้นย้ำเรื่องข่าวปลอมนะครับ ถ้าคุณเห็นใครเอาข่าวผู้สูงอายุเนี่ยไปเล่นว่ารัฐบาลจะปรับเพิ่มแจกเงินเพิ่มเป็น สองพัน สามพัน อันนี้อย่าไปหลงเชื่อนะครับ ข่าวปลอมนะครับ เพราะว่าความจริงแล้วมันเป็นเพียงการศึกษาแนวทางอยู่ ยังไม่มีการอนุมัติหรือว่าอะไรทั้งนั้นนะครับ นายกสั่งให้ศึกษาแนวทางนะครับ อาจจะมีเกณฑ์ปรับขึ้นนะครับ ถ้ามีเกณฑ์ปรับขึ้นเนี่ยยังไงมันก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะครับ ถ้านายกพูดถึงขนาดนี้ยังไงก็ต้องปรับขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นการศึกษาจะปรับมากปรับน้อยก็อีกเรื่องนึงนะครับผม ฝากกดติดตามช่องข่าว สามทีวี ไว้เลยนะครับ และให้กดติดตามช่องทางข่าวสารจากทางภาครัฐเท่านั้นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมเจอ YouTube เยอะมากที่ทำข่าวปลอมออกมาหลอกประชาชนนะครับ อันนี้น่าเป็นห่วงนะพ่อแม่พี่น้อง ก็เน้นย้ำช่วยๆกันนะครับ ช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณผู้สูงอายุทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมข่าว สามทีวี นะครับผมในวันนี้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมนะครับ คิดถึงกันด้วยนะครับ แล้วเราจะมาอัปเดตข่าวสามให้ฟังกันทุกๆวัน สวัสดีครับ
ทันข่าวทันเหตุการณ์ กดติดตามทั้ง เฟซบุ๊ก และ YouTube ข่าว สามทีวี เอาไว้เลย